สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่หลักสูตร Digital Learning นะครับ ผมธันทวินคู่เรืองตระกูลนะครับ World Business Strategy Department และเป็นอดีต Strategic People Solution Department Head นะครับ ซึ่งรับผิดชอบและมีประสบการณ์ดูแลด้านของการทำ Digital Academy Digital Learning ของธนาคารกสิกรไทยครับ วันนี้นะครับสำหรับหลักสูตร Digital Learning นะครับ เราจะมาเรียนรู้นะครับวิธีการสร้าง Digital Learning ให้กับองค์กรนะครับที่จะตอบโจทย์พนักงานในการที่จะพัฒนาทักษะที่ตอบรับกับ skill ใหม่ๆ และความต้องการใหม่ๆ ของธุรกิจในอนาคตครับ โดยหลักสูตรนี้นะครับก็จะมีทั้งหมด ห้า ส่วนประกอบที่สำคัญนะครับก็คือในส่วนของ Introduction นะครับเราจะมาทำความเข้าใจกันว่าทำไมองค์กรต่างๆนะครับถึงจะต้อง implement Digital Learning นะครับเพื่อที่จะรองรับการเปลี่ยนแปลงในอนาคต ข้อดีข้อได้เปรียบนะครับที่องค์กรมี Digital Learning ที่แข็งแรงนะครับจะทำให้ธุรกิจประสบความสำเร็จมากกว่าองค์กรอื่นได้อย่างไรนะครับหลังจากนั้นนะครับเรามาทำความเข้าใจกันนะครับว่า Advantage ที่สำคัญของ Digital Learning นะครับมันจะต้องสร้างด้วยสิ่งที่สำคัญอะไรบ้างนะครับที่จะทำให้องค์กรนั้นมี Digital Learning Advantage นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสร้าง blended learning experience ให้เกิดขึ้นในองค์กรนะครับรวมถึงก้าวเข้าไปสู่ของเทคโนโลยีนะครับซึ่ง HR หลาย ๆ คนนะครับคงจะไม่มีความเข้าใจเรื่องของเทคโนโลยี แต่จริง ๆ แล้วเทคโนโลยีเนี่ยที่เอามาใช้ในการสร้าง Digital Learning เนี่ยไม่ใช่เรื่องยากนะครับสำหรับ HR เรามีผู้ช่วยไม่ว่าจะเป็น Vendor หรือว่า ไอ ที Department ของแต่ละองค์กรที่จะสามารถทำสิ่งนั้นให้เกิดขึ้นได้นะครับแต่สิ่งสำคัญที่คน HR จะต้องรู้ในเรื่องของ Learning Architecture ในการที่จะ implement ในเรื่องของ Digital Learning เป็นสิ่งสำคัญนะครับเพราะว่าเราจะต้องเป็นผู้ให้โจทย์หรือให้ requirement กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ ไม่ว่าจะเป็น ไอ ที Department ขององค์กรคุณ หรือว่า Vendor ที่จะมาร่วมทำงานกับองค์กรคุณนั่นเองครับ ถัดไปนะครับสิ่งที่สำคัญนั่นก็คือเรื่องของการ implement digital learning นะครับมันไม่ใช่เป็นเรื่องของเทคโนโลยีหรือระบบอย่างเดียวนะครับหรือการวาง structure ในการเรียนรู้ผ่าน Digital Channel อย่างเดียว มันเป็นการสร้าง experience ที่สำคัญของพนักงานที่จะทำให้พนักงานนั้นเห็นความสำคัญของ Digital Learning นะครับจะมีการสร้างแคมเปญอย่างไร ให้พนักงานเนี่ยสามารถที่จะเกิด self directed learning ในองค์กรได้นะครับส่วนเรื่องสุดท้ายนะครับก็จะเป็นเรื่องของ case study ต่างๆ แล้วก็เป็น key summary นะครับในแต่ละ session ที่ทุกคนจะสามารถ take away ไป implement ใน Digital Learning ของแต่ละองค์กรได้เป็นอย่างดีครับ